เด็กเด็กเขาไปภาวนาอยู่โรงยาวนนูมันมีคนไปหลอกหลอนเขาสงสัยพระเนีเราจะไปกันหรือ,อยังไงอ่ะอันชาวบ้านนี่คงจะไม่มีใครมาหลอกหลอนอย่างนั้นนะมันต้องคนอยู่ในวัดเนี่ย ผีหลอกไม่มีแน่คนนี้นะมันหลอกคนอะ่ะอันนี้ก็อันหนึ่งนะถ้าเราจับได้แล้วต้องลงโทษหนักเลยทีเดียวจะบอกให้นะจะไม่ให้อยู่ด้วยซ้ำเลย จะว่าเป็นความผิดเบาๆไม่ได้นะคันลงไปอย่างนั้นแล้วนมันมีจิตปฏิพัทธ์กลับมาสุขามโดยตรงเลยมันจึงไปถ้าไม่มีจิตปฏิพัทธ์อย่างนั้นมันไม่ไปกันหรอกต้งสัองวอนให้ดีนะผูุ้รยกรดี มันนำความเสื่อมเสียมาให้แก่วัดว่าอารามไม่ใช่น้อยนะเราต้องพิจารณาถึงความเสื่อมสี่ไม่ใช่จะเสียในตัวคนเดียวนะเสียหมดทั้งหมู่เลยถ้าเรื่องมันปรากฏขึ้นอนะ ใครก็ไม่อยากมาแล้ววะนี่มาแล้วถูกรังแกอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วก็แล้วไปแต่ถ้าใครทำเนี่ยรู้ตัวแล้วรีบสังวรระวังถ้าหากว่าจับได้ในคัรต่อไปแล้วก็ มีหวังไม่ได้อยู่กับหลวงปู่นะจะบอกให้อันนี้นะบางวัดที่เพื่อนไม่รับเมชีมันเป็นอย่างนี้แหละ คนต้องรู้ว่าทางความเสื่อมทางความเจริญเนี่ยต้องเรียนรู้สิถ้าหากว่ายังจะใฝ่ฝันเรื่องคะนั้นอยู่แล้วอย่ามาบวชบอกแล้วหรือว่าบวชมาแล้วทนไม่ไหวลาศึกเดียวนี้ก็ได้เราไม่ห้ามเลยถ้าใครยังพอใจประพฤติพรหมจรรย์อยู่แล้ว ส้องสำรวมตนให้ดีพวมุ่งหมายนะการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ทุกคนพึ่งตัวเองให้ได้ อย่าไปคิดพึ่งแต่ผู้อื่นเป็นอยู่หมายความว่าไปควยให้แต่ผู้อื่นตักเตือนตนเราไม่เตือนตนไม่สอนตนทำไปตามหน้าของกิเลสอย่างนี้เรียกว,ว่าคนไม่คิดพึ่งตัวเองทามาพึ่งตัวเองนะทีนี้ หมายถึงเราเอาความดีเป็นที่พึ่งนะเขาบอกอย่างนั้นอย่าไปเอาความชั่วมาเป็นที่พึ่งก็เ,เคยพูดให้ฟังอยู่แต่ครั้งพุทธเจ้านะ่ะแต่ทีแรกสำนักนาวิชุนีก็อยู่ห่างไกลจากวัดพระสงฆ์ ขั้นต่อมานี่พวกอันาภานมันไปเกิดเป็นรังแกนางพุทธนีเข้าพระศาสราจึงได้ทรงรับสั่งให้พระเจ้าประสิทีิโกศลให้ย้ายสำนักนามพุทธนีเข้ามาอยู่ใกล้กันกับภิกษุสงฆ์หนึ่งท่านวัดของนามพุทนีจึงอยู่ใกล้กันเลย เขตแดนติดต่อกันเลย,ยนั้นแตต้องให้นางพิษุนีนั้นมาฟังโอวาทของพภิกษุสองทุกวันคงหมายเอานางพิษุนีที่ยังไม่บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษนั่นแหละบวชมาใหม่นางพิษุณีที่เป็นอรหัตอรหันโธดาชกิตาคา อนาคาแล้วคงไม่เกี่ยวก็ถึงมีระเบียบมีธรรมเนียมอย่างนั้นมาเนี่ยเราก็เอาระเบียบอันนั้นมาใช้กันตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอำนวยการมามีอะไรเราจึงมาพูดกันในที่ประชุมนี้ประกาศให้รู้เรื่องกัน <c oughs> ทางความเสื่อมมันมนนีต้องคิดดูสิถ้าไม่มีแม่ชีมาอยู่ด้วยใครจะเปนแม่ครัวละ่ะมาทำอาหารให้ฉันอยู่เนี่ยนั่นต้องคิดดูให้ละเอียดถี่ถ่วนยิงอยู่วางวัดเพื่อนไปรับแม่ชี เพราะว่าวัดอยู่ใกล้บ,าบ,าบ้านเพอนบินธบาตชาวบ้านก็ไปจังหันไม่ต้องยุ่งกับโรงครัวแต่นี้เราอยู่ป่านี้ห่างไกลจากบ้านชาวบ้านก็มาจังหันไม่ไหวเขามีอะไรเขาก็ถวายอย่างทุกวันนี่แหละมันก็ไม่เพียงพอกันนะลำพังในชาวบ้านเขาถวายอาหารมา ต้องอาศัยโรงครัวเป็นส่วนใหญ่นี่แม่ครัวนะไม่ใช่น้อยนะทำอาหารนะมันง่ายเมื่อไร่นะการทำอาหารนะต้องคิดเห็นคุณของแม่ชีให้มากแล้วเพเกิดปฏิวัติปฏิพัตรักใข้เข้า ด้วยอำนาจความสนิทสนมกันไปทางไม่ถูกต้องอย่างนั้นนะมันไม่ไม่ใช้ไม่ได้เดอต้องให้นึกทุกคนนะทั้งชีทั้งพระทั้งเนเรามาประพฤติพรหมจรรย์นนะมาทำตัวเป็นคนผู้เดียวไม่ได้มุ่งหวังว่าจะมาเป็นคนคู่มาอยู่ในวัดวาอารามนะ่ะ ถ้าต้องการอย่างนั้นไม่ต้องมาบวชเยอะแยะไปหาเอาพุทธศาสนานะเป็นของสะอาดของบริสุทธิ์แต่มันจะบริสุทธิ์ได้ก็อยู่ที่คนแบบน,นี้นะแต่คำสอนนั้นดีอยู่แต่ถ้าคนไม่ปฏิบัติตามคนคนนั้นก็ไม่บริสุทธิ์ เหมือนอย่งสบ,งนะสบู่อย่างนี้นะมันก็เป็นสบู่อยู่นั้น่ะถ้าคนไม่เอาไปถูกายมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยมันก็ทำความสะอาดแก่ร่างกายคนก็ไม่ได้คนไม่เอาไปถูเราทำคําสอนก็เหมือนกันถ้าอยู่แต่ตำราตำราถ้าคนไม่เรียนไม่จำและไม่นำเอาไปปฏิบัติตาม ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแก่คนเลยแต่พระธรรมก็เป็นของดีอยู่ยางนั้นนะเหมือนอย่างทองคำธรรมชาติแม้จะจมอยู่ในดินในหินมันก็รักษาคุณภาพของมันไว้อยู่อย่างนั้นมีสีสดใสเรื่อมประพัสดสอนอยู่อย่างนั้นแต่ไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ใดแต่เมื่อขุดค้นเอา จากดินจากหินมาแปรรูปเป็นเครื่องประดับตกแต่งเข้าไปแล้วมันจึงเกิดมีคุณค่าขึ้นมาพระธรรมคำสอนก็เช่นเดียวกันนั่นแหละให้เข้าใจเพราะฉะนั้นเรามีศรัทธากันทุกคนแล้วถึงได้มาบวชด,ดังนั้น เมื่อมีศรัทธาเช่นนี้เราก็ตั้งใจทำจริงๆสํารวมตนจริงๆอย่าไปทำเล่นมันจำเป็นอย่างที่ว่านั่นแหละต้องไปเข้าใจไอ้ผู้หญิงเขาก็อยากพ้นทุกข์เหมือนกันไม่ใช่อยากพ้นทุกข์แต่ผู้ชายอ เห็นว่าการอยู่ครองเรือนเป็นทุกข์เหมือนกันแล้วกับผู้ชายเห็นด้หนีมาบวชถ้าเราจะไม่รับผู้หญิงอย่างนี้มันก็เป็นการลำเอียงไม่ยุติธรรมอย่างนั้นต้องให้เข้าใจให้ถือว่าเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหรือว่า เป็นสหธรรม,มิกด้วยกันแปลว่าผู้ประพฤติทำปฏิบัติทรรร่วมกันให้เข้าใจอย่างนั้นไม่ใช่มาเป็นคู่รักคู่แค้นกันอย่างทางโลกของเขานั่นไม่ใชนะ่ทุกคนอย่าไปคิดอย่างนั้นมัน ผิดจุดประสงค์ของพุทธศาสนาเราต้องพร้อมใจกันประพฤติพรไม่จันให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยดีสำรวมจิตใจรักษาจิตของตนอย่าให้ความยินดียินร้ายเข้าครอบทำเจริญอสุภกรรมฐานบ่อยๆธรรมดาคนหนุ่มเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ย พ <c oughs> นุนมเนี่ยรักสวยรักงามอันนี้เป็นสัญชาติกิเลสมันติดตัวมาตั้งแต่อเนกชาตินูน่นมาวันนี้เมื่อมาชาตินี้เราบุญบาร,รมีแก่กล้าทรงให้เราเข้ามาบวชด,ดางนี้เราก็ต้องมาพิจารณาเห็นโทษของกิเลสเหล่านี้ให้มันเต็มที่เลย แ่ปย่างไงให้เข้าใจให้เตือนตอนเองว่าตนนนั้ตกเป็นทาสของกิเลสราคะตัณหานี่มานับชาติไม่ท้วนแล้วตั้งแต่เป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละมานะดูสิแต่สัตว์เดรัจฉานมันก็มัวเมาอยู่ในกรรมคุณน,นั่นแหละ แต่เมื่อมันเที่ยวเกิดเที่ยวตายนานเข้าน,านานเข้าอินทรีย์มันแก่กล้าเข้าไปมันก็ได้เกิดมาเป็นคนอา้าวเกิดมาเป็นคนกับมามัวเมาอยู่ในกามของเก่านั่นแหละเป็นอย่างนั้นไอเที่ยวไว้ตกนรกข้อกรรมคุณนี่ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่พบมาแล้วแต่เราระลึกชาติผลหลังไม่ได้เฉยๆนี่แหละ ถ้าระลึกชาติผนหลังได้เราจะสังเวชสรุใจตัวเองนะเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าเลยนะพระองค์ระล,ลึกชาติหนหลังพระองค์ได้พระองค์ก็เคยไปตกนรกมาหลายชาติแล้วเหมือนกันนแต่ว่าพระโพิทัตว์นั้นไม่ไปอเวจีอเวจีนั้นถือว่าเป็นนรกอันร้อนจัดแล้วก็มีอายุยืนนานมาก แต่พระโพธ,ธิสัตว์ไม่ไม,ไม่ไม่ไปตกในอเวจีมหานรกไปตกนรกที่ตื้นขึ้นมาวัวนั้นในตำราทางกล่าวว่าเช่นอุสุธะนรกอย่างนี้เดี๋ยวไม่นานก็พ้นไปได้เพราะว่าพระโพธ,ธิสัตว์ไม่ไม่ทำอนันตริยกรรมห้าอย่างไม่ฆ่าพ่อไม่ฆ่าแม่ ไม่ฆ่าพระอระหันต์ไม่ทําร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงยังพระโลหิตในห,หอ,อกขึ้นไปไม่ทําสงให้แตกจากกันนี่พระโพธิสัตว์ไม่ทํากรรมหนักห้าอย่างนี้แต่คนธรรมดาสามัญไม่แน่เมือม่อบรนลุกอำนาจแก่ความโกรธขึ้นมาจนลืมตัวไปอาจฆ่าพ่อฆ่าแม่เมื่อไรก็ได้ ถ้าพระผู้ที่ท่านได้มักได้ผลแล้วก็มีโดยที่ไม่รู้ว่าท่านคนนั้นเป็นพระอาราหันต์ก็ไปฆ่าเข้าไปอย่างนี้ก็ไม่พ้นจากอนันตริยกรรมเลยไม่พ้นจากอเวจีมหานรกของหมุนี้ถ้าไม่มี พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงแสดงไว้เลยเพราะพระองค์เห็นแจ้งแล้วจึงได้นำมาแสดงนี่เราต้องเชื่อพระปัญญาสัตร,รูของพระพุทธเจ้าเราได้ปฏิญ,ญาณตนเป็นสาวกของพระองค์แล้วคนผู้ที่มีปัญญาเชื่อพระปัญญาสัตร,รูของพระพุทธเจ้านั่นแหละ มันถึงไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นกลัวาบาปกรรมอันนั้นจะตามสนองให้เป็นทุกข์ไปในสงสารคนไม่เชื่อพระปัญญาสัตรูของพระเจ้านะั่นอยู่ในโลกอันเนี้ยมันที่มันเบียดเบียน,นกันอยู่นะั้นทำลายล่างฐานชีวิตก็ดีรัพย์สมบัติของกันและกันก็ดีหมู่เนี้ยมันรู้แต่มันไม่เชื่อคำสอนของพระองค์นะ ไม่เชื่อว่านารกมีจริงหมูนี่นะไม่เชื่อว่าเปรตมีจริงอะไรหมูนี้มันไม่เชื่อทั้งนั้นถ้ามันเชื่ออย่างนี้มันไม่ทำอ่ะผู้ใดเชื่อแล้วคนนั้นไม่ทำเลยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึางว่าสัทธายตรติโอคังผู้จะค้นจากโอคะเอ็งเก,ก่งกันดาน ในวตาสงสารนี่ก็เพราะศรัทธาความเชื่ออัปมาเดนะอันนวังผู้จะข้ามห่วงมหานบพบสงสารได้เพราะความไม่ประมาทน,นั่นไงความเชื่อเมื่อเราเชื่อวันรกมีจริงมันก็เว้นจากบาปห้าประการนั้นพูดกันตรงๆนะ บุคคลจะไปนรกเพราะทำบาปห้าประการนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้นรกนั้นพระองค์เปรียบเหมือนอย่างห่วงน้ำในมหาสมุทรทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ลึกด้วยผู้ใดตกลงไปนั้นแล้วยากที่จะรอดได้ตกลงไปในห่วงมหาสมุทรนั้นแล้วอันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ ถ้าผูใ้ใดได้ตกลงไปสู่นรกแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะพ้นทุกข์ได้ง่ายเมื่อไรอ่ะทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกนานแสนนานอายุของสนันนินยืนกว่าอายุของเทวดาบนสวรรค์นี่ว่าตามตำรานะเท่าตัวนู่นแหะเช่นอย่างสวรรค์ชั้นดาวดึงอายุ ยืนพันปีทิพย์อย่างนี้อายุสัตว์นรกชั้นเพียงอุทสุดท,ทานนรกหมูนี่อายุสองพันปีทิพนุ่นได้เสวยทุกทนทรมานอยู่ถ้ามันไม่มีจริงพพุทธเจ้าไม่ได้นำไม,ไม่ได้ทรงแสดงไว้เลย เรื่องพวกนี้เราต้องเชื่อคนที่ไม่ทําบาปไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นอยู่นี่ก็เพราะเชื่ออย่างว่านั่นนะเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระองค์ถ้าใครไม่เชื่ออย่างนี้แล้วไม่ฟังมันทําบาปเบียดเบียนกัน,นเปมือนเดีันแล้วบรนดาความทุกข์ทั้งหลายนั้น จะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็มีให้เห็นอยู่ชัดๆแล้วในปัจจุบันนี้แหละเช่น <c oughs> ความแกชาาม่ชราหมูนนี่นะมันก็ปรากฏชัดอยู่แล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นอยู่นานปีนานเดือนไปร่างกายก็ทุดโทมไปเรื่อยๆไปแต่ก่อนไม่ได้ถือไม่เท้าเลยนั่นต่อไปแล้วก็ร่างกายมันอ่อนแอลงไป ถ้าไม่ถือไม่เท้าช่วยเดี๋ยวก็หกล้มลงไปเกิดอมตาาขึ้นมาแล้วยิ่งทรมานใหญ่โตมันก็ค่อยสุดโคมไม่เห็นไปอย่างนั้นแหละร่างกายอันนี้แต่คนส่วนมากมันหลงมันเมาแล้วไม่ได้พิจารณาเลยถึงไม่เกิดความสังเวชสลดใจเบื่อหน่าย ผู้ปฏิบัติธรรมเมื่อต้องพิจาราของหมู่นี้แหละอย่าไปเข้าใจอย่างอื่นเมื่อพิจารณาถึงความแก่ความเจ็บป่วยไขย้เป็นอารมณ์อยู่เสมออย่างนี้มันจะเกิดดิพทาความเบื่อนหน่ายในสังขารร่างกายอันนี้อาผู้ที่ไม่เจ็บไม่ไข้ลนะ จะให้พิจารณาอย่างไรอ่ะอะไม่เจ็บไม่ไข้ก็ลองลองอย่ารับประทานอาหารสักวันหนึ่งลองดูอ่ะมันจะเป็นไข้ไหมนั่นไ,นไม่รับประทานอาหารสักวันหนึ่งสองวันอนะ่ะเราจะเห็นความไข่ละ่ะเราจะรู้เลยว่าร่างกายในมีโรคไข่อะไรนั่นโรคแห่งความหิวอ่ะนั่นไง ไอนี้ที่มันไม่มีโรคภัยอะไรเบียดเบียนก่อนก็เพราะว่ามีอาหารหล่เลี้ยงมันอยู่ทุกวันทุกวันน่ะเหมือนก็จึงประทังอยู่ได้แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังค่อยสุดโทมไปทีละน้อยละน้อยโดยที่เจ้าตัวไม่รู้หรอกโน่นจนว่าควันหลุดผมงอก โน่นถึงรู้ว่าตวเป็นคนแก่บางคนน่ะเป็นตามัวหูอื้อไปโน่นเวลาตายังใสสว่างหูก็ได้ยินอะไรชัดอยู่อย่างนี้ฟันก็ยังดียไม่รุดไม่รอนนี่เข้าใจว่าตนยังไม่แก่ยังไม่มีโรคภครอะไรเบียดเบียน มาที่แท้โรคภัยนะมันเวียดเวียนอยู่ทุกวันนะโรคแห่งความหิวเข้ากระหายน้ำโรคอยากหลับอยากนอนโรคอยากเปลี่ยนอิริยาบถนั่งนานก็ไม่ไหวต้องลุกไปเดินเดินนานก็ไม่ไหวยืนนานก็ไม่ไหวนอนนานเกินไปก็ไม่ไหวเนี่ย ลองดูสิร่างกายอันเนี้ยมันเที่ยงมันยังยืนเมื่อไรเราต้องได้เปลี่ยนอริยบทอันนี้อยู่เรื่อยไปมันยังพอประทังอยู่ได้แต่ถ้าเราลงนอนอย่างเดียวลองดูสิไม่ต้องทำอะไรแน่นอนคนนั้นนะ่ะเอาไปเอามาก็ไปไหนไม่ได้แล้วท่านอนอยู่อย่างเดียวนะั้น ร่างกายอันนี้ทุดโทรมไปหมดไม่มีทางที่มันจะแข็งแรงอยู่ได้ที่มันแข็งแรงอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าลุกไปลุกมาทำโน้นทำนี่อะไรอยู่อย่างนั้นนั่งบ้างนอนบ้างยืนบ้างเดินบ้างเปลี่ยนอิริยาบถอยู่ยางเนี้ยคิงพาวัตังอยู่ได้ ถ้าจะอุปมาแล้วก็เหมือนรถเหมือนระเรือนั่นนี่เครื่องรถเครื่องเรืมอมมนี้ถ้าเก็บไว้เฉยๆไม่ใช้นานไปเนี่ยสนิมจับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยต้องได้ล้างเครื่องซะก่อนให้สะอาดปัดจากสนิมอะไรตัวอ,อะไรแล้วนะั่นใส่น้ำมันหล่อลื่นเข้าไป สตาร์ทเข้าไปมันยังติดให้ได้ดังนั้นรถลาเนี่ยจึงยังเป็นต้องใช้อยู่เรื่อยไปมีน้ำมันหล่อลื่นเลี้ยงมันไว้อยู่นั้นมันก็จึงไปมีกำลังวิ่งไปได้บรรทุกสิ่งของต่างๆไปได้ร่างกายคนเรานี่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละใน าาธรรมะท่านยังเรียกว่าสริระยนนะ,ะเครื่องยนต์คือสริระร่างกายอันนี้นะเปรียบเหมือนกับเครื่องยนต์กลไนกะแล้วเราพิจารณาดูอย่างนี้เลยเสมอเสมอไปอเอายังนมเนี่ยก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ หนุ่มก็จริงอยู่แล้วนานไปมันก็แก่เนี่ยมันจะมีอะไรอะ่ะไม่ใช่มันจะหนุ่มอย่างนี้นี่อยู่เรื่อยไปไม่มีทางนะ <c oughs> ในเวลานี้ไม่เจ็บป่วยไข้แต่ต่อไปนยะมันต้องเจ็บไม่ไม่ครั้งใดก็ครั้งหนึ่งแหละมันต้องมีคนเราถ้าไม่เจ็บป่วยไข้ก็ไม่ตาย ก่อนจะตายมันต้องเจ็บลงงดยโรคภัยอย่างใดอย่างหนึ่งต่อพิรณาให้มันลึกซึ้งลงไปแล้วความสำคัญเราเป็นคนหนุ่มนั้นมันจะหายไปมันจะเกิดความรู้ความเห็นขึ้นว่าร่างกายสังขารนี้เมื่อมันเกิดขึ้นเบื้องต้นแล้วมันก็แปลผันไปในท่ามกลาง แตกลับในที่สุดมันก็เป็นอย่างนี้เลยความจริงของร่างกายมีเท่านี้ดังนั้นไม่ควรที่จะไปหลงไหลมัวเมาอะไรนักหนาควรฝึก,กจิตใจของตนนี่ให้มันหลุดมันพ้นไปจากความยึดความถือในรูปในนามอันนี้ อาศัยการฝึกฝึกที่แรกก็อย่างที่ระเบียบมีอยู่นะฝึกทำใจให้สงบให้นิ่งควบคุมจิตให้อยู่ในอำนาจของตัวได้บอกว่าอย่าคิดมันก็ไม่คิดอย่างนี้นะหยุดคิดมันก็หยุดคิดลงได้มเมื่อฝึกจิตให้สงบลงได้อย่างว่านี่นะก็ฝึกให้เปนคิด พิจารณาความจริงของชีวิตนี่เห็นตามเป็นจริงเมื่อมันเห็นด้วยปัญญาแล้วมันจะเกิดนิพพทาความเมื่อไหน่ายเมื่อหน่ายสิมองดูสิ่งไหนส่วนไหนของร่างกายก็มีแต่ของไม่เที่ยงต้องเยียวยาต้องผนปือมันอยู่อย่างนั้นตลอดไปเป็นงั้น มันหนึงพออยู่ได้ถ้าขาดการปลนเปือ่ออุปธรรมบำุงแล้วอยู่ไม่ได้เลยต้องแตกต้องทำร้ายลงนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยให้พึ่งพากันพิจารณาลงไปให้มันเห็นชัดตามเป็นจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามสภาพนี่แหละเป็นทางหลุดพ้นจากทุกไปในสงสารขอจบลงเพียงเท่านี้